สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้แอนมาปลูกเองค่ะ นะ วันนี้รู้สึกว่าต้นลิ้นจี่จะมาแล้วนะคะ อันนี้ปลูกลิ้นจี่หลังบ้านนะ เพราะว่ารู้สึกว่าต้นมันจะใหญ่ อะไรเนี่ย เราจะปลูกหลังบ้านเลยนะคะลิ้นจี่ เราหามุมก่อน หัว ดินกำลังสวยเลยค่ะทุกคน แล้วก็ปุ๋ยเหลืออยู่พอดีเลย ปุ๋ยเหลืออยู่ ใส่ลงไป คลุกคลุก แล้วก็นี่นะคะ ลิ้นจี่ ดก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 ดเด้อ ดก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  ออกลูกออกลูกออกลูก เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาใส่ เอาน้ำมา นี่ค่ะลิ้นจี่ เดี๋ยวเราไปรด น้ำลิ้นจี่ก่อน เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว FC ลิ้นจี่ของเรา เนี่ยค่ะปลูกแล้วลิ้นจี่ อันนี้ปลูกหลังบ้านนะคะ เสร็จแล้วภารกิจ วันนี้หนึ่งต้น เขาให้ทำอะไร
ขนหิน
เอาเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ไปเดี๋ยวไปใหม่ FC เอ้ย โอ้โหดู ปาดพี่น้อง ขนหิน ปาดเสร็จแล้ว
8 นาทีแล้ว
เดี๋ยว
อะไรก็ได้แถวนี้
เดี๋ยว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 รู้แล้วว่าทำอะไร
จัดสวยๆจัดเรียงให้สวยงาม
ถือกล้องมาถือกล้อง เสือถือกล้อง
ของหนูครบแล้ว
ปุ๊ปุ๊ปุ๊ ปุ๊
โอ้ยมันจะปวดหลังอย่าไปหาทำ
อ่านนะขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปให้กับตัวผมนะครับ
เดี๋ยว
มันจะไปปวดหลัง
เดี๋ยวอ้าว FC
หรือเปล่า
เรามาหลังครับพี่น้อง เรามาหลัง
ได้หนึ่งคู่
โอ้โห FC เอ้ยดู นี่นะ
ได้หนึ่งคู่ก็ยังดี
อ่ะ พอดีไปปลูกต้นไม้มา อ่ะมีส่วนร่วมนะขนหินครับพี่น้อง โอ้โห นี่ฮะ
อืม
กวาดใบไม้ก็ยังได้นะปู
เออ
นี่ไงไม้กวาดนี่
ยัง ไม่ครบโอเค อ่ะเดี๋ยวเราก็
กวาดใบไม้ก็ได้
อ่ะ พี่น้องยังดีเลยเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละสุดยอดเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราหาซื้อมั่งเลยวันนี้
แบบนี้แหละกวาดหญ้าน่ะมันดีมากเลยนะ
โอ้โหสบายเลย พระดา เกิดเราทำไปเราเจอนั่นแหละ
เยอะสมบัติบอก
เจอเห็ดระโงกแล้วทำไง
เอ้าเรา
ฮะ
เก็บไปแกงสิ
เก็บไปแกงบ่ เหรอ
จะรอป้าก่อน ต้องรอป้าก่อนเนาะ
ใช่
เพราะมันเป็นบ้านป้า นะเราต้องรับอนุญาตก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
ปลาดานี่อะไร
เจออะไร
โอ้นึกว่าแต่เห็ด
โอ้ยหนอ เออเอาดอกไม้ไปให้แอดมินที่แอดมินจะโยน แอดมินน้อยน่ะ
เออ
เขาจะโยนให้มันหมุนหมุน
โอ้ดีมากเลยนะ
นี่แอดมินไปค่อยไปหาซื้อมาหมดแล้ว
เออเนาะ โอ้มันกวาดดีมากเลย FC
แอดมินค่อยไปหาซื้อมาคุณน่ะ เราใช้กวาดยามเย็นอยู่
เพื่อนๆเขาไปลงคลิปกันแล้ว
ไปแล้ว
เพราะว่า เราเพิ่งไปปลูกต้นไม้มาหนึ่งต้น
เก็บออกแล้วมันก็สวยเนาะ
อืม
กวาดใบพัดออกแล้วก็สวยเลย
เฮ้ย
ปลาร้า ปลาร้าเราเจอเห็ด ปลาร้า เห็ดอะไร
เดี๋ยวดู FC ไป สีขาวดอกสีขาว
โอ้
ปลาดาเร็ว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 นี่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 
เห็ดเพาะหรือเปล่า
โอ้เต็มเลยโอ้ โหปลาดานี่เต็มเลยนี่ไงปลาดานี่ดู
เห็ดเพาะหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยว
ดีเห็ดเผาะหรือเปล่าเนี่ยปลาดาเร็วเราอยู่สองช่องเอง
โอ้โห
โอ้
โอ้โหเต็มเลย
โห
โอ้ยเยอะเลยดู
โอ้ยเจอเห็ดจริงๆด้วย นี่พี่น้อง ไม่ได้พูดเล่นเด้อนี่นี่เห็ด
เห็ดอะไร
ไม่รู้เห็ดอะไรมาดูสิ
โอ้โห
ผู้เชี่ยวชาญเร็วๆ
เห็ดกอหญ้าหรือเปล่า
ไม่รู้นี่สีขาว
ก็มันออกในกอหญ้า
นี่ไงกินได้ไหม
เห็ดดาว
นี่มันเหมือนกับกินได้นี่
เออมันนุ่มเหมือนขนมปังเนาะ
เฮ้ยโอ้ยนุ่ม้เลยนุ่มแบบนี้เลย FC
โอ โอ้
อ่ะสรุปแล้วกินได้ไหม
ไม่รู้เลยต้องถามผู้รู้
วาย
สำหรับที่นี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะต้องถามผู้รู้
<laughs> ต้องไปถามผู้รู้ก่อน
เออ
เดี๋ยวกินไปเดี๋ยว
โอ้ต้นไม้สูงสูง
มันมีพิษ นะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวยมาก